รถคอกสายทำกิน จัดมาให้แล้วจ้าสวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริใหม่แล้วจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่จ้า
มา อยู่ในวัดว่าอารามอีกแล้วเฮ็ดโตพอปันคนบ่มีแห้งพี่น้อง
จ้ะ เห็นวัดย่ำไหนว่ามีแห้ง
ฮะ
เห็นวัดย่ำไหนว่ามีแห้งย่ำนั้น
เห็นวัดละฮ้อน
มาเอารถแบบว่าสายทำกินมาฝากอีกแล้ว
เขาเรื่องอะไร จ้า
สำหรับวัยรุ่นที่แบบว่าเบื่องานบริษัท บ่อยากเป็นลูกน้องผู้ใด
จ้า
อยากเป็นนายเจ้าของหรือว่าอยากเอาไปแบบว่าเฮ็ดเกษตรกร
จ้า
เอาไปแล่นขนงานขนของ
บร รทุก ช่วงนี้บอกเลยนะว่าอาชีพนี้มาแรงมากขนส่ง
จ้ะ
แล้วก็คนที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อรถกระบะก็เฮากะเฮ็ดอาชีพขนส่งนี่แหละพี่น้อง
จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัว นะคะไปสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกอบเป็นกอบเป็นกำมาวันนี้มาพบกันเรื่องอะไรคะ
จ้ะ All New ISUZU D-Max 3.0 นะคะ เครื่อง 3,000 ตัว S Single Cab เป็นตอนเดียว ปี 2018.19 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
499,000 บาทเท่านั้นเลย
ราคาโคตรจวดเลย
จ้า
นะคะแล้วก็ออกรถกับน้องนัทน้องเหมยใช้เงินดาวไหม
ออกรถ0 บาทไปเลย
พี่น้องไปปลายแดงเสียเงินดาว 300,000 400,000ยังก็แล้วแต่บ่หูแต่มาออกรถก็หา2คนนะคะบ่ต้องใส่เงินดาวเลย
จ้ะ
ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้านะคะช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,400 บาท
5,400
โคตรถึงเลย
นอกจากฟรีดาวแล้ว
จ้า
ยังมีโปรเซบอนอีก
5,400
นะคะคุ้มเกินคุ้ม
จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งของแต่งว่าเฮาเสียอย่างกันแน่ มา
โอเค
<laughs> อุ้มไปก่อน ไฟหน้าใส่กิฟเลย
อันนี้แบบว่าเห็นสภาพรถเดิมๆ อันนี้ยังมาแต่งนะ
จ้ะ ยังบ่แต่งเลย
ก่อนออกเดี๋ยวแต่งให้เต็มเลย
จ้ะ
เดี๋ยวจะส่งให้จินตนาการเอา เบิ่งไปที่ละสเต็ปพี่น้อง
มาเบิ่งตั้งแต่ล้อแม็กคู่หน้าขอบ18อันนี้จะติดรถมานะคะเป็นล้อกระทะ
หลอกกระทะตีรถมา
ถ้าบ่มักได้นี่เราเปลี่ยนให้เลย
บอลอมันบอถึกใจไว้สลุนแบบไว้สลุนสร้างโต
บ่ถึกใจ
เปลี่ยนแม็กมาย่างไหมให้เลยน้องนัท
จ้ะไม่ว่าจะเป็น
T37
ฟรี
RP1
ฟรี
I30
ฟรี
C8
เลือกได้เลย4ลายฟรีๆนะคะหรือผู้ใดอยากสิบรรทุกของหนักใส่งานนะไม่อยากเอาล้อแม็กมาเป็นภาระ
จ้า จ้า
ล้อเดิมเราก็มีราคาพิเศษให้
จ้า
จ้ามา
มา
เบิ่งนี่เลย
เบิ่งข้างในกันเลยน้องนัท บอกเลยว่าขับคันนี้มา แอร์เย็นแห้ง
แอร์เย็นจะเป็นไข่เลย
จะได้ใส่เสื้อแขนยาว
เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลนะคะ
จ้า
ถือว่าน้อยมากเลยแล้วก็มีวิทยุใช้งานได้ตามปกตินี่แหละนะคะแล้วก็ระบบปรับแอร์ manual เกียร์5 speed เด้อพี่น้องเนี่ยไม่ใหม่คิดดูดิ
จ้ะ
ถุงถึงยังไม่แกะเลย
ไม่แห้งพี่น้อง
มี แอร์แบ็กให้2ลูกกระจกปรับข้าง เป็นไฟฟ้านะคะ
ไฟฟ้า ปุ่มเซ็นทรัลล็อกเด้อแต่ว่ากระจกมองข้างปรับมือ
จ้ะ ปรับมือสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะพี่น้องนะ
อยู่ครบ
รถบ่ได้มีส้นนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้มาแน่นอน
เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงาน
เดิมๆนะคะ
นี่ มือกล้อง อันนี้ ล้อกระทะ
ล้อกระทะหลัง
มันเป็นกระทาพาที่แบบว่าของเก่าเขามาแล้ว
แมน
คืนสนิม
ขึ้นสนิมอีกต่างหาก
ไม่สวย
เอางี้ของแต่งทั้งหมดเดี๋ยวเราจัดให้ไปเลยนะคะ
เปลี่ยนให้ใหม่เลย
ไม่ว่าจะเป็นล้อกระทะเสริมแหนบยาง XCD2 ให้
ฟรีของใหม่ใส่โชคบรรทุกให้อีก
คอกใหญ่
คอก จะ
9 ชั้นครึ่ง
เอาคอกหรือตู้ทึบได้เลย
ได้เลยจะเอาเมตร10เมตร20
ฟรี
เท่าไหร่อีก
เมตร 80เมตร90
2 เมตร รายละเอียดมันหลายเกี่ยวกับรถคอกแต่เฮามีจัดให้ได้เบิดเลย
ได้เบิร์ด จะเอาซ้ำตึกสองสันก็ว่ามา
นะคะ
เฮ็ดบ่ได้
จ้าผู้ใดสิใส่เพลาลอยใส่ได้แต่ว่าต้องเพิ่มเงิน อันนี้ต้องเพิ่มเงินนะ
ใส่ให้ได้ นี่ ไฟไทยแตก
เจอมาแล้ว
สิเอาเต้แปะให้บ่น้องนัด
ไม่ ใครจะให้เต็มแปะไปบ้านเหรอเสียศักดิ์ศรีเฮาต้องเปลี่ยนใหม่ให้เลยทั้งอันเปลี่ยนให้ยกอันเลย
เปลี่ยนให้ ยกแผงนี่เลย
นะคะแล้วก็ที่สำคัญแจ้งจดใบวิศวะใบขนส่งให้ด้วยฟรีๆไปเลย
บ่แบบว่าบ่ถึกตำรวจจับแน่นอน
ข้างล่างก็กว้างๆเลย
ยางเก่ามันแบบมีห้อยมีเส้นมันผุเปลี่ยนให้ไหม
นะคะ ใช่มันเขาเรียกอะไรนะมันเสื่อมสภาพแล้ว
จ้า ไม่แห้งน้องนัด
ไม่
โอ้อะเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงานเด้อสวยกิฟรับประกันเลยค่ะนี่บ่มีชนหนักพลิกความจมน้ำมาแน่นอน ไม่เคยมีชนข้างมาเด้อไปเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเครื่องพร้อมกัน ว่าห้องเครื่องจะเดิมไหม จะสมก็แบบว่าสมศักดิ์ศรีน้องเมยน้องนัดบอ
เออ
มาเบิ่งเลย
แต่จะบอกว่ารถของเราที่เป็นตอนเดียวแป๊บเดียวนะ ขายออกเบิร์ด อยู่บ่โดนดอกเพราะว่า
มันใหม่
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นต่างจังหวัดเขาเอาไปไว้ขนส่งกันเนาะ
จ้ะ เครื่อง 3,000 นะเครื่อง
จ้ะ
3,000 เดิมๆเลยนี่ แผ่นเพจอีซูซุ
อยู่ครบ
อยู่ครบ
คมชัดเจน
คมชัดเจนหัวน็อตสีดำมาร์คช็อคสีชมพูอยู่ครบนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่แกะเด้อคานหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมหมดนะคะ สวยกิบเลย
เครื่องโมมีเยิม เอาไว้ไง
เครื่องไม่เคยทำอะไรมาเครื่องเดิมๆจากโรงงานเด้อสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ
จ้ะ
รับประกันความเดิมค่ะนี่น้องนัด
ความเดิมรับประกันให้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็บ่ต้องห่วงเลยลดราคาประมาณนี้เอาไปสร้างกำไรสร้างเงินได้อีกเป็นล้าน
จ้ะ
เนาะสำหรับภาษารถราคาซัมนี่คือจิบ
จิ๋วซิวซิวอ่ะ
สิวๆเลย แล้วก็มาแรงด้วยอาชีพขนส่งค้าขายในช่วงนี้นะคะก็
จ้ะ
เอาไว้เป็นตัวเลือกเด้อพี่น้องกับคันนี้เลย
All New ISUZU D-Max 3.0 S Single Cab
จ้า
ปี 2018.19 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
499,000 บาทเท่านั้นเลย
ไปเลยนะคะแล้วก็ออกรถกับน้องนัทน้องเหมยใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทเท่านั้นจ้า
0 บาทไปเลยนะคะแล้วก็ปีนี้ทั้งปีนะคะช่วยผ่อนจนไปถึงมิถุนายนปีหน้านะคะเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,400 บาท
เท่านั้นพอจ้า แล้วหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
8,900 เท่านั้นจ้า
7 ปีไปเลยเด้อนะคะ
อันนี้ในราคาดาว0 บาทนะผู้ใดอยากดาวน้อยก็นี่กะดาวมา
ในราคาดาวศูนย์บาท
เอ้ยผู้ใดอยากผ่อนน้อยก็นี่กะดาวมา
ดาวมาเลย แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจาก ACC Motor วันนี้นะคะ ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้าน
ฟรีค่ะ ฟรี ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกรองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ให้ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ก็ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีค่ะ
และประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
อีก1 ปีเต็มจ้า
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกไปนะคะลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
1 คัน
แล้วก็ผู้ใดที่ฟังของแต่งบอท่านบอครบทักมากินกลางมา แล้วก็สนใจอยากสิซื้อสิจองให้ดังไสแน่นอน
ใช่ ก็ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์น้องเหมยน้องนัทแล้วก็พร้อมเบอร์โทรนะคะปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง
จ้ะ ครับผม
YouTube ลิงก์ไลน์น้องเหมยน้องนัทปักหมุดด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมกด
จ้า
add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยนะคะ
มาเอาพี่น้อง
ส่
FC
วน FC คนไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ไปนะคะหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยก็เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท
จ้า
แล้วก็ FC ท่านไหนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook
อ่ะ
YouTube Channel นะคะหรือว่าช่องทาง TikTok ชื่อช่องว่า
ไอ้เสมจัดหนัก
เสียยะจะเต็มนะคะเดี๋ยวผู้ใดเห็นหน้าค่าตากันรู้ๆเขามาคอมเมนต์จนเฮาจำได้ชื่นชมยินดีตางๆนะคะเดี๋ยวเฮาสิแจกเสื้อ
จ้า จ้ะ เออ่ จ้ะ
FC ส่งไปให้1โตจ้า
แจกไปให้หนึ่งตัวเลยนะคะก็ผู้ใดสนใจกิ้งก้างเขามาพี่น้องช่องทางมีหลายช่องทางแห้งนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ของเรานะถ้าเกิด FC ที่รับชมกันมาอย่างยาวนานจะรู้เลยว่าของเราซื่อสัตย์จริงใจแน่นอนนะคะ
ไม่ทอดทิ้งจ้า
นอกจากว่าเจ้าเฮ็ดแค่ดีเสียมา อันนี้ก็โทษกันไม่ได้เนาะเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย
แล้วก็ จ้ะแล้วผู้ใดที่มาแบบว่าจมกับเฮาสิจองรถคันไหนก็จองบ่ทัน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ขายเบิด
ใครเบิร์ด
กดติดตาม
ติดตามไว้
ติดตามติดดาว Subscribe กดแจ้งเตือน
รับประกันว่าคุณจะเห็นคลิปก่อนใคร
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางเลยนะคะกะมา
จ้ะ
Isuzu D-Max ตอนเดียว
ตอนเดียววิ่งงานจวดๆจ้า